สวัสดีครับวันนี้รายการใครๆก็เข้าครัวกลับมาพบกับใหม่อีกแล้วนะครับวันนี้ใหม่มีเมนูเป็นอาหารว่างมาเสนอท่านผู้ชมมีชื่อเรียกว่าสะเต๊ะลือนะครับสำหรับสะเต๊ะลือสูตรนี้นะครับมีมาประมาณรัชสมัยรัชกาลที่ห้าได้นะครับเดี๋ยวเราไปพบกับส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำสะเต๊ะลือกันเลยครับ สำหรับส่วนผสมแรกของสะเต๊ะลือนะครับจะเป็นส่วนผสมของเครื่องหมักแล้วก็เนื้อนะครับจะประกอบไปด้วยเนื้อวัวติดมัน หางกะทิสำหรับพรมเนื้อนะครับ หัวกะทิ นมข้นหวาน เนยจืด ลูกผักชีคั่ว ยี่หร่าคั่ว ผิวมะกรูดหั่น ตะไคร้ซอย ข่าแก่หั่น ผงขมิ้นเดี๋ยวเราไปพบกับส่วนผสมที่สองครับคือส่วนผสมของน้ำจิ้ม สำหรับส่วนผสมที่สองคือส่วนผสมของน้ำจิ้มสะเต๊ะประกอบไปด้วยหัวกะทิสด พริกแห้งเม็ดใหญ่แช่น้ำ หอมแดงซอย กระเทียมซอย ข่าแก่หั่น ตะไคร้ซอย ถั่วลิสงคั่วป่น น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก และเกลือไทยป่นเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับของการทำสเต๊ะลือนะครับเดี๋ยวใหม่จะโขลกเครื่องที่จะหมักกับตัวเนื้อวัวก่อนเนาะนี้เราเตรียมครกนะครับแล้วก็มีตะไคร้ซอยนะครับใส่ตะไคร้ซอยลงไป มีข่านะครับ ตามด้วยผิวมะกรูดนะครับ อันนี้เราโขลกก่อนเนาะ ถ้าเราซอยแบบละเอียดเนี่ยนะครับเวลาโขลกเนี่ยมันก็ จะละเอียดได้ได้ไวนะครับของทุกอย่างเวลาจะโขลกให้พยายามซอยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆก่อน หลังจากที่พอมันเริ่มจะเข้ากันเนี่ยนะครับ ใหม่ก็จะเริ่มใส่ตัวอันนี้เป็นจะเป็นยี่หร่ากับเม็ดผักชีเราใส่เม็ดผักชีลงไปก่อนนะครับ ถ้าอยากให้มีกลิ่นหอมก็แนะนำว่าให้เราไปคั่วสักเล็กน้อยนะครับสองตัวนี้มันจะกระตุ้นผิวน้ำมันหอมระเหยนะครับ สำหรับสะเต๊ะลือสูตรนี้นะครับใหม่เนี่ยได้นำมาจากเอ่อวิไลในวังหญิงเผอิญว่าได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับเป็นคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเหมือนกับตัวสะเต๊ะที่เรากินกันหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคล้ายกันแต่ในสมัยก่อนนะครับที่เขาชื่อสะเต๊ะลือเนี่ยเพราะว่า พระองค์เจ้าสายนะครับเรียกพระองค์เจ้าสายเนาะ ท่านเป็นพระอัครชายาของรัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านก็อยากเรียนเขาเรียกเหมือนความรู้สึกว่าอยากเรียนอาหารมากขึ้นเผอิญว่าที่เนี่ยเป็นตำหนักที่แบบขึ้นชื่อเรื่องอาหารอยู่แล้ว ก็เลยให้เจ้าเมืองทางนครศรีธรรมราชเนี่ยนำพ่อครัวมาจากชวาอินโดนีเซียนะครับแล้วเขาได้นำเมนูนี้มา สมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าสเต๊ะคือชาวอินโดนีเซียเขาก็เรียกว่าสเต๊ะแต่ว่าเขาจะไม่กินเนื้อหมูเขาเลยใช้เนื้อวัวทำนี่พระองค์ท่านเห็นว่าเออมันอร่อยมันสมคำร่ำลือก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นคำว่าสเต๊ะลือขึ้นมานะครับ พอเครื่องที่เราโขลกเนี่ยก็เริ่มละเอียดแล้วนะครับอันนี้สุดท้ายเราจะใส่ตัวที่เป็นยี่หร่าลงไปนะครับ เดี๋ยวใหม่นะครับขอโขลกตรงนี้ให้ละเอียดสักอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปหมักตัวเนื้อกันครับ หลังจากที่ใหม่นะครับได้โขลกตัวเครื่องนะครับที่สำหรับหมักเนื้อเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาหนักมาหมักเนื้อวัวกันเนาะนี้เนื้อวัวที่เราใช้นะครับวันนี้ใหม่เลือกใช้เขาเรียกเนื้อบริเวณเอ่อเขาเรียกเนื้อลูกฟักมันจะอยู่บริเวณคล้ายๆเหมือนน่องต้นขานะครับมันติดมันนิดนึงจะมีความนุ่มเหนียวกำลังดีนะครับ ใหม่จะใส่ตัว เนื้อลงไปเนื้อนี้เราก็หั่นนะครับให้หั่นตามเส้นเนื้อเนาะ แล้วก็ตามด้วยนี่ครับ ขมิ้นผง เรายังใช้ขมิ้นอย่างดีนะครับมันก็จะได้หอมหน่อย แล้วก็มีเนยสด อันนี้เราใช้เนยจืดนะครับ นมข้นหวาน แปลกๆเนาะแต่ว่าหมายคิดว่าอาจารย์เขาน่าจะมีเทคนิคอย่างหนึ่งทำไมถึงใช้นมข้นหวานนะจะเพิ่มความหวานมันความนุ่มในเนื้อครับ แล้วก็นี่ครับเป็นกะทิกะทินี่เราใช้หัวกะทิแต่ว่าเราอย่าใส่หมดนะครับคือเพราะว่าต้องต้องต้องค่อยๆใส่แล้วก็ หมักลงไปเนาะ ถ้าไม่ใช้มือ ใหม่ก็เราจะใช้ช้อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะหมักเครื่องอย่างนี้นะครับทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก็นำเข้าตู้เย็นไว้ในระหว่างที่เรารอนะครับให้เนื้อเนี่ยมันนุ่มมันเข้าที่เนี่ยใหม่ก็จะมาทำตัวน้ำจิ้มสเต๊กกันครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวใหม่จะทำตัวน้ำจิ้มสเต๊ะเนาะเราก็เตรียมโครกแล้วก็ลูกโครกนะครับ เราจะใส่ตัวพริกแห้งลงไปก่อนอันนี้เราใช้พริกชี้ฟ้าแห้งเราใช้พริกเขาเรียกไงพริกบางช้างนะครับเอาไปแช่น้ำ นะครับแล้วก็บีบเอาน้ำออก อันนี้กะเอาเนาะแต่เดี๋ยวเวลาคุณผู้ชมไปดูสูตรในเว็บไซต์ของเรานี่ใหม่ให้สูตรที่มันทำได้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ใส่เกลือครับ เทคนิคอย่างหนึ่งเวลาเขาโขลกพริกกับเกลือพร้อมกันเนี่ยมันช่วยทำให้เหมือนพริกมันละเอียดเร็วแล้วก็ไม่ค่อยกระเด็นด้วยนะครับ นี้เราจะโขลกไปนะครับ จนพอตัวพริกเนี่ยเขาเริ่ม เริ่มเละเนาะเริ่มเริ่มละเอียดนะครับ ใหม่ก็จะ ค่อยๆใส่ตัวที่โขลกยากนี่วิธีการโขลกยากเราจะรู้ยังว่าไหนโขลกยากโขลกง่ายเราจะไล่นะครับพริกกระเทียมอันดับแรกนะครับแล้วท่านผู้ชมก็ใส่ตัวที่เป็นตะไคร้เนี่ยนะครับ ต่อมาตามลงไปเป็นตะไคร้นะครับ แล้วก็มี ข่านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสุดท้ายที่เขาจะใส่คู่กันก็คือตัวหอมกับกระเทียมเพราะว่ามันมีเส้นใยน้อยมันก็จะโขลกง่ายสุดตอนนี้นะครับเดี๋ยวใหม่ก็จะโขลกตรงนี้ให้มันละเอียดสักครู่หนึ่งเนาะเดี๋ยวเราก็จะก็เอาทำเอานำเครื่องที่เราโขลกเนี่ยนะครับไปผัดรวมกับกะทินะครับเป็นเครื่องของน้ำจิ้มกันครับ ขั้นตอนต่อมานะครับของการทำตัวน้ำจิ้มสเต๊ะนะครับหลังจากที่เราโขลกตัวเครื่องแล้วเนี่ยอันนี้ใหม่เลือกใช้ตัวกระทะเทฟลอนนะครับ ให้เอากะทินะครับใส่ลงไปนะครับ กะทิเนี่ยในสูตรนี้เราใช้ประมาณสักสามถ้วยเราแบ่งก่อนมาสักถ้วยหนึ่งนะครับ นำมาตั้งไฟนะครับเคี่ยวพอให้มันร้อนสักครู่นะครับให้มันกลิ่นมันออกเนาะ สังเกตดูว่ามันจะมีการแตกมันเล็กน้อยนะครับที่ขอบของกระทะนะครับเราก็จะนำเครื่องที่เราโขลกเนี่ยนะครับลงไปนี้ให้เรากะเอานะครับเพราะว่าถ้าบางทีมันเยอะไปมันอาจจะเผ็ดหลายคนอาจจะแบบว่าไม่ไม่ชอบ เราจะผัดนะครับตัวเครื่องที่เราโขลกเนี่ย กับกะทิ ให้มันหอมนะครับ อันนี้ใหม่อาจจะใจร้อนนิดนึงนะครับทำให้เราเห็นว่าเนี่ยใหม่จะโขลกไม่ค่อยละเอียดนะครับ ตรงตัวพริกมันก็จะหยาบนิดนึง เดี๋ยวใหม่ก็ จะเคี่ยวเนี่ยนะครับให้ตัว ของน้ำจิ้มเนี่ยเขาข้นเล็กน้อยนะครับส่วนกะทิเนี่ยเราจะค่อยๆใส่นะครับในระหว่างที่เรารู้สึกว่าเออสีมันพอได้แล้วหรือว่ายังไงเราก็สามารถปรับตัวพริกแกงที่เราโขลกเนี่ยนะครับลงไปได้ นี้เวลาเรา เคี่ยวไปได้สักพักนึงเนี่ยให้เราปรุงรสนะครับด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำปลานะครับแล้วก็น้ำมะขามเปียกสุดท้ายเราจะใส่เลยคือถั่วลิสงคั่วป่นนะครับมันทำให้น้ำจิ้มเนี่ยข้นขึ้นเดี๋ยวตอนนี้นะครับใหม่ขอให้ ตัวเครื่องที่เราโขลกเนี่ยผัดให้มันหอมแล้วก็ข้นสักเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่เรานะครับได้นำเครื่องที่โขลกนะครับเคี่ยวกับกะทิอย่างที่ใหม่บอกเห็นไหมครับมันจะเริ่มแตกมันดูได้จากขอบนะครับอันนี้คือเริ่มจะใช้ได้แล้วนี้กะทิที่เหลือเนี่ยเราไม่ได้ทิ้งนะครับเดี๋ยวเราใช้จนหมดแต่คราวนี้ให้เราเริ่มปรุงก่อนนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป นะครับ อันนี้เพราะอากาศมันเย็นเนาะมันก็เลยจับตัวมันก่อนน้ำปลานะครับน้ำปลาอย่างดีใส่ลงไป นี่เราตวงเรียบร้อยนะครับ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับคั้นข้นๆหรือว่าน้ำส้มมะขามเปียกนะทุกคนเข้าใจนะครับ อันนี้เราก็ค่อยๆเคี่ยวนะครับจนให้เครื่องปรุงเนี่ยละลายนะครับเราอาจจะชิมรสเอาที่เราถูกใจนะครับ ปกติเนี่ยมันก็จะเหมือนกับน้ำจิ้มสเต๊ะทั่วไปนะครับที่จะออกหวานๆเค็มๆแล้วก็แซมเปรี้ยวนะครับนิดนึง นี่นะครับข้อดีของพริกที่เราโขลกเองเห็นไหมครับว่าสีของน้ำจิ้มมันจะสวย มันจะออกเป็นสีส้มนะครับแล้วก็มีหน้าน้ำมันลอยนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับตัว เครื่องปรุงของมันเนี่ยมันก็จะเริ่ม ละลายเข้ากันแล้วทีนี้อย่างเราก็พยายามใช้ เรียกด้านหลังของตะหลิวนะครับ ยีให้ส่วนผสมเนี่ยเขาละลายเข้ากันนะครับ นี้เรามาชิมนิดนึงเนาะ เดี๋ยวใหม่ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ โอเค อันนี้ถ้าสมมุติว่าเราชอบรสนี้แล้วนะครับ ที่เหลือก็คือกะทิอย่างที่ใหม่บอกเราเติมลงไปก่อนนะครับก่อนที่จะใส่ถั่ว จะใส่เนี่ยเราต้องดูด้วยนะครับว่าเราชอบข้นมากข้นน้อยเนาะเพราะถ้าสมมุติว่ามันข้นเยอะมันก็จะหนืดไปนะครับอาจจะแบบว่า เวลาจิ้มสเต๊ะเนี่ยมันก็จะติดก็จริงแต่บางคนอาจจะชอบแบบว่าให้มันจางหน่อยบางคนก็ชอบเข้มหน่อยนะครับของใหม่ก็กำลังดีเนาะ หลังจากนะครับที่ส่วนผสมของเครื่องปรุงเนี่ยละลายเข้ากับตัวน้ำจิ้มสเต๊ะแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายมันเดือดสักครู่หนึ่งแล้วเนี่ยให้เราใส่ถั่วลิสงที่เราคั่วป่นลงไปครับมันทำให้มันข้นนะครับ คนสักเล็กน้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวพอมันข้นเราก็จะปิดไฟนะครับยกลงแล้วเดี๋ยวใหม่ก็จะไปย่างตัวสเต็กกันครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวใหม่จะทำการย่างตัวเนื้อสเต๊ะเนี่ยนะครับเอ่อเราไม่มีเตาถ่านใช่ไหมครับเราก็เลือกใช้แบบกระทะเทฟลอนก็ได้นะครับเปิดให้มันเป็นสักไฟอ่อนๆนะครับระหว่างนี้นะครับเรารอกระทะร้อนเราก็เสียบ เนื้อนะครับ ไปที่ไม้ ถ้าเราหั่นเนื้อ มากไปเนี่ยเขาเรียกไงคะหนาไปมันก็จะไม่ค่อยสุกนะครับอันนี้ใหม่ก็จะนำลงย่างเลยกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ มันไม่ได้ว่าเป็นร้อนมากนะครับเพราะว่าฉะนั้นเราต้องควบคุมไฟให้ดีถ้าไฟแรงมันก็ไหม้แต่ว่าอย่างน้อยถ้ากระทะมันร้อนแล้วไฟอ่อนเนี่ย เนื้อมันยังค่อยๆสุกไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านอาจจะได้ทำได้ ถ้าเราอยากให้เนื้อตัวสเต๊ะเนี่ยนะครับที่เราย่างเนี่ยมันมีความนุ่ม นี่ครับตัว หางกะทิเราคอยใช้หางกะทิพรมนะครับ ส่วนหนึ่งคือหางกะทิมันจะทำให้ตัวเนื้อเนี่ยมีความนุ่มมากขึ้นแล้วก็มีความหอมมากขึ้นนะครับเดี๋ยวใหม่ก็จะย่างอย่างนี้นะครับจนมันสุกและเดี๋ยวเราไปพบขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการจัดเสิร์ฟกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวสเต๊ะลือที่ใหม่ได้ทำนะครับก็จะประกอบไปด้วยสามส่วนมีสเต๊ะนะครับมีตัวน้ำจิ้มแล้วก็ขาดไม่ได้คือน้ำอาจาดท่านผู้ชมนะครับสามารถไปย้อนดูคลิปนะครับการทำอาจาดของใหม่ได้หลายๆเมนูที่ทำไปนะครับแล้วก็สามารถติดตามวิธีการทำได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ food travel dot ที วี วันนี้ใหม่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ